รั้ง มีเพียงเสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างที่ไม่มีบานปิด หลังจากสำรวจรอบๆ เธอก็กลับลงมาที่โถงชั้นล่าง ตั้งใจจะเช็คภาพถ่ายที่เพิ่งถ่ายไว้ในกล้อง เมื่อเลื่อนดูภาพจนถึงภาพหนึ่ง มือของเธอชะงัก ภาพนั้นเป็นภาพห้องโถงชั้นบนที่เธอเพิ่งยืนอยู่ แต่มีหญิงสาวในชุดไทยสีครามยืนหันข้างอยู่ตรงมุมห้อง ผมยาวดำสนิทปกคลุมไหล่ หันหน้าออกไปนอกหน้าต่าง มินตราจำได้ดีว่า ตอนที่อยู่บนนั้นไม่มีใครเลย และไม่มีทางที่ใครจะหลบตัวอยู่ได้ โดยไม่ให้เธอเห็น เมื่อเย็นเริ่มผุดบนขมับ เธอกดดูภาพถัดไปเพื่อยืนยัน แต่ภาพหญิงสาวในชุดครามก็ยังอยู่ ไม่ได้เลือนหายเหมือนเงาสะท้อน เธอหยุดหายใจชั่วขณะ พยายามหาเหตุผลให้สิ่งที่เห็น แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่พบคำอธิบายใดที่เป็นไปได้ มินตรามองไปยังบันไดที่เพิ่งขึ้นไปเมื่อครู่ ความเงียบงันของวังราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง และสิ่งนั้นอาจไม่ได้มาจากโลกที่เธอคุ้นเคยเลยก็เป็นได้ เสียงระนาดเอกประสานจะเข้และซอสามสายลอย เคล้าเคล้กับกลิ่นบุหงาอ่อนๆ ใน